แกงง่ายๆ ภายในบ่ถึง 5 นาทีเนาะ ได้กิ๋นละเจ้า นี่เจ้า ใส่กอมก่อลงไปเจ้า ตามด้วยใบชะพลูเนาะ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะแกงเห็ดดินเห็ดแดงเจ้า ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะ เปื้อนๆก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์หื้อน้ำอ้อยกำนะเจ้า เพื่อตี้จะได้หาเมนูอร่อยๆ มาหื้อเปื้อนๆได้ชมกั๋นเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย ใส่หอมกับจะไคร้ลงไปต๋ำก่อนเจ้า นี่เจ้า ใส่หอมแดงแล้วก็หอมขาวแล้วก็พริกเจ้า ตามด้วยเกลือเจ้า นี่เจ้า มีกะปิเนาะ ใส่กะปิลงไปเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นตั้งน้ำแล้วก็ตักพริกตี้ต๋ำมาลงในหม้อเลยเจ้า เทน้ำล้างครกลงมาเลยเจ้า เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงไปเล็กน้อยเจ้า พอน้ำแกงเดือด เฮาก็เอาเห็ดลงเลยเจ้า นี่เจ้า เฮาตั้งหม้อแค่บ่ถึง 2 นาทีเนาะ น้ำก็เดือดแล้วก็ร้อนเร็วมากๆเลยนะเจ้า เพราะว่าหม้อโคเรคิงตั๋วนี้นี่ร้อนเร็วเจ้า นี่ใจ๊ไฟก๋างตะอั้นนะเจ้า แล้วก็ตังนอกกับตังในนี่เจ้า เคลือบเซรามิกเจ้า ทำหื้ออาหารเนี่ยบ่ติดหม้อเจ้า นี่ ข้อดีของเปิ้นเนาะ ร้อนเร็วร้อนแรง แล้วก็ประหยัดเวลาเจ้า นี่ บ่ถึง 2 นาทีนะ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดอี้เลย เอาเห็ดลงได้ละนี่ นี่เจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ชูรสลงมาเจ้า นี่เจ้า ใส่กอมก่อลงไปเจ้า ตามด้วยใบชะพลูเนาะ หรือว่าผักแคเมืองเหนือเจ้านี่ อันนี้คือสุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า กำเดียวบ่ได้เนาะ นี่ หม้อเปิ้นเดือดเร็วเจ้า ประหยัดเวลาเจ้า หม้อโคเรคิงตั๋วนี้นะเจ้า ถ้าเปื้อนๆสนใจ๋สามารถกดสั่งได้ตี้แอดไลน์โคเรคิงช็อปนะเจ้า ใส่โค้ด LKD100 นะเจ้า เปื้อนๆจะได้ส่วนลดทันที 100 บาทเนาะ นี่ อี่แม่เปิ้นก็จะชิมดูก่อนเจ้า
จับแล้ว
จับละ
ลำหวาน
ลำหวาน เห็ดใหม่สดๆเจ้า ไปเซาะลูกดอยมานี่ นี่ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า เฮาก็ตักใส่ถ้วยเลย ดู กำเดียวบ่ได้นะเจ้า แกงง่ายๆ ภายในบ่ถึง 5 นาทีเนาะ ได้กิ๋นละเจ้า หม้อตั๋วนี้ร้อนเร็วประหยัดเวลาเจ้า ดู อุ้ย แกงเห็ดดินเห็ดแดงหม้อๆเนาะ อู้ หอมสอดๆเจ้า นี่แกงเห็ดดินเห็ดแดงแบบบ้านๆเนาะ เป๋นเห็ดตี้ว่าเวลาเฮาขี่รถไปไหนช่วงหน้าฝนนี่จะหันข้างตางเยอะแยะนะเจ้า จาวบ้านเปิ้นจะเอาออกมาขายกั๋นเนาะ แต่อันนี้แม่เปิ้นไปเซาะลูกดอยมาเจ้านี่ หน้าต๋าน่ากิ๋นอย่างอี้เลย หอมๆเจ้า เห็ดใหม่จะหวานๆ